กรมพัฒนาที่ดิน โดยกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน ได้ดำเนินงานโครงการวิจัยคัดเลือกเชื้อราอาบัสคูลาไมคอร์ไรซา ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ช่วยเพิ่มการดูดใช้ธาตุอาหารพืช โดยเฉพาะฟอสฟอรัส เพื่อช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโต เพิ่มผลผลิต และสร้างความทนทานให้กับต้นข้าวโพด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปแบบผง เพื่อลดต้นทุนการผลิตการปลูกข้าวโพด จึงเป็นทางเลือกที่ดีของเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย
กรมพัฒนาที่ดินของเรานะคะมีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์พด.13 ไมคอร์ไรซาสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยนะคะแล้วก็ผลผลิตส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารเลี้ยงสัตว์ดังนั้นเนี่ยกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินกรมพัฒนาที่ดินของเราจึงมีแนวคิดนะคะที่จะนำผลิตภัณฑ์เชื้อราอาบัสคูล่าไมคอร์ไรซานะคะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์สำหรับเพิ่มผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โครงการวิจัยนะคะไมคอร์ไรซาสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะพด.13 ของเราเนี่ยเราพัฒนาทำการวิจัยมาตลอดระยะเวลา 5 ปีนะคะโดยใน 1-2 ปีแรกเนี่ยค่ะเราจะทำการคัดเลือกดินนะคะบริเวณที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศเลยนะคะนำมาคัดเลือกแล้วก็แยกผลิตภัณฑ์นะคะเชื้อราอาบัสคูล่าไมคอร์ไรซาเนี่ยที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะในการดูดซับธาตุอาหารและเพิ่มผลผลิตของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในห้องปฏิบัติการก่อนนะคะและพอปีที่3เนี่ยเราจะทดสอบในโรงเรือนกระจกนะคะเพื่อดูศักยภาพการผลิตเป็นหัวเชื้อเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์พด.13 ต่อไปนะคะและก็ในปีที่ 4 และ 5 เนี่ยเราจะมีการทดสอบนะคะประสิทธิภาพ ต่อการดูดซับธาตุอาหารส่งเสริมการเจริญเติบโตและเพิ่มผลผลิตของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในแปลงทดลองนะคะโดยเราใช้พื้นที่ทดสอบเนี่ยในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นอกจากนี้กรมพัฒนาที่ดินได้มีนโยบายที่จะส่งเสริมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมพด.13 ไมคอร์ไรซาสำหรับข้าวโพด โดยมีขั้นตอนวิจัยและระยะเวลาเริ่มงานวิจัยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 ในห้องปฏิบัติการจุลินทรีย์ทางการเกษตร และโรงเรือนทดลองกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน กรมพัฒนาที่ดินอีกด้วย
ขั้นตอนวิจัยของเรานะคะ ก็เริ่มจากตั้งแต่การเก็บตัวอย่างดินบริเวณรากข้าวโพดอะค่ะ จากพื้นที่ปลูกข้าวโพดจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็นำมาร่อนแยกสปอร์ของเชื้อราอาบัสคูราไมคอไรซามีการจำแนกชนิดของเชื้อราอาบัสคูราไมคอไรซาและนำสปอร์แต่ละชนิดนะคะนำมาทำการทดสอบศักยภาพในการผลิตเป็นหัวเชื้อค่ะ โดยเอามาปลูกกับพืชอาศัย ซึ่งเราจะใช้ข้าวฟ่างหรือข้าวโพดค่ะ เป็นพืชอาศัย และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาทดสอบประสิทธิภาพของเชื้อราไมคอไรซาแต่ละชนิดนะคะ ในการส่งเสริมการดูดใช้ธาตุอาหาร และการเจริญเติบโตของข้าวโพดในโรงเรือนทดลองค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เมื่อขั้นตอนนี้เราก็จะคัดเลือก วิธีการที่ดีที่สุดนะคะนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ค่ะ และนำไปทดสอบในสภาพแปลงทดลองต่อไปค่ะ เมื่อนำไปทดสอบประสิทธิภาพในแปลงทดลองนะคะ เราจะพบว่าการใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์สำหรับข้าวโพดนะคะ สามารถ ช่วยให้ข้าวโพดนะคะ ดูดธาตุอาหารได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัสค่ะ โดยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20-30% สามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ 25-50% ค่ะ และยังสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวโพดได้ 10-20% ค่ะสำหรับพด.13 นะคะ ไมคอร์ไรซาสำหรับข้าวโพดนะคะ จะอาจที่จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับเกษตรกรที่สามารถนำไปใช้ในการ เพิ่มการเจริญเติบโตและเพิ่มผลผลิตของข้าวโพดได้ค่ะ
ดังนั้นกรมพัฒนาที่ดินยังมีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวโพดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ใช้ผลิตภัณฑ์พด.13 ไมคอร์ไรซาสำหรับข้าวโพด ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีให้กับเกษตรกร เพื่อให้ผลผลิตที่ได้เพียงพอกับความต้องการของตลาด และกระจายผลผลิตข้าวโพดออกสู่ตลาดในวงกว้าง สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดต่อไปในอนาคต และสนับสนุนเกษตรกรให้ใช้สารอินทรีย์ทางการเกษตร เป็นการลดต้นทุนการผลิตตามนโยบายของภาครัฐอีกด้วย